ครับก็สวัสดีนะครับภูผา Channel นะครับ หลังจากที่เขาเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ผมก็บ่ได้ลงคลิปจักเทื่อนะครับ ตอนนั้นไปเกี่ยวข้าวอยู่ตะการกลับมาบ้านกลับมา ลงคลิปที่รถเกี่ยวติดลมที่ผมไปดึงนะครับก็เป็นคลิป สุดท้ายนะครับ เกี่ยวกับรถเกี่ยว มันบ่ได้ลงครับไปอยู่ตะการมันบ่มี Wi-Fi หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ อันนี้เป็นผานขุดมันตัวแรกนะครับ เป็นสีพิเศษนะครับตัวนี้ เป็นสีแดงออกประกายมุกนิดๆนะครับ สีพิเศษนะครับ สีตัวนี้สีแพงกว่าสีส้ม ที่เห็นอยู่หันนะครับ ตัวนั้น เป็นตัวแรกนะครับ ประเดิมให้ ใส่สีดีนะครับ แบบงามอันนี้ สีแดง ผานตัวนี้ไปส่งอยู่อำเภอบุณฑริกนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีของเรา เพิ่นก็สร้างตั้งแต่ผม เกี่ยวข้าวอยู่พุ่นแหละครับตั้งแต่เกี่ยวข้าวดอพุ่น เพิ่นก็ถามาโดนแล้วเนาะ ก็ดีอยู่เพิ่นก็ยังถาเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ไปเอาของผู้อื่น เพิ่นก็ยังเอาของเฮาอยู่นะครับ เดี๋ยวผมสิขันน็อตบัดนี้ อันนี้แล้วแล้วพ่นสี ไปแล้วเมื่อกี้นี่ พี่บอมไปปิดวาล์วลมไว้ให้แหน่เดี๋ยวมันสิ ดังขึ้นมาอีกบ่ได้ยิน นะครับ เหล็กตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผม เหล็กตัวนี้เอ้ยอันนี้เด็ก3นะครับ4หนนะครับความหนา ส่วนตัวนี้ผมใส่เป็น อันนี้ เหล็กฉากนะครับ3 นิ้ว3หนประกบกันนะครับ นี่นะครับนี่ ตัวนี้ที่เห็นนี่ ส่วนเหล็กพื้น เหล็กพื้น เหล็กพื้นความหนาอยู่6หนนะครับ แบบหนาหนาเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ส่วนสีนะครับ ถ้าผู้ใดระบุอยากได้สีใดสีใดนะครับ ได้เบิดนะครับ บ่ได้คิดเงินเพิ่มนะครับ ถ้าอยากได้สี แต่ว่าอันนี้เป็นสีพิเศษนะครับ สีแดงประกายมุกนิดนึงนะครับ ของดี เดี๋ยวผมก็สิ ขันใบผานเข้าไปนะครับ มือกล้องจับกล้องนี่ครับ นิ่งๆ สวยๆเด้อ สีตัวนี้เป็นสีแห้งเร็วนะครับ พ่นไปเมื่อกี้นี่ก็แห้งแล้วครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง อันนี้ก่อนมือกล้อง นี่นะครับเหล็กที่ผมห่อตัดไว้เนาะ พี่น้องสั่งมาหลายนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ต้องเฮ็ดนะครับ ภายในเดือนนี้ ต้องให้แล้วนะครับ มีอยู่ แผ่นนี้มีอยู่15ตัวนะครับเหลืออยู่14ก็เฮ็ดไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ ซื้อแผ่นใหญ่มานะครับ อันนี้มาตัดเอา คุ้มกว่าไปซื้อกิโลนะครับบางคนเฮ็ดโต2ตัวก็ไปซื้อกิโล มันแพงนะครับซื้อแผ่นใหญ่ดีกว่า นี่นะครับ ขันผานครับตานี่ ผานใส่เป็นของ KHL นะครับไข่เฮงหลี แข็งครับแข็ง ผานตัวนี้ผมมันอยากแข็งกว่า3 เมตรผมนี่ผมที่เคยใส่มานะครับ ผมเฮ็ดเพื่อไว้นะครับ ใส่ได้ทั้งใบ22แล้วก็ใบ24นะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปนะครับผานตัวนี้ผมแนะนำเป็นใบ22นะครับ เพราะว่าใบ24มันก็ซื้อแพงขึ้นซื่อๆเนาะ แล้วก็เวลาไปขุดก็ บ่ต่างกันนะครับ22กับ24แนะนำเป็น22นะครับ ถ้าใครอยากได้24ก็ ใบที่2ก็จังซื้อใส่เอานะครับหรือว่า แจ้งมาก่อนก็ได้ครับถ้าอยากได้ใบ24ก็เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยนะครับ เพิ่มเงินอีกน่าจะประมาณสัก300ครับค่าซื้อใบ จาก22เป็น24โลกแพงเลย อ้าวมันหมุนตามว่ะ
โอ้สีสันสวยงาม เนียบ
อันนี้สร้างพี่บอมนะครับผานตัวนี้
ดูห้อยเชื่อมเนียนกิ๊บเลย
ตาช่างยังอายผุนแล้วค่อยเสื่อม ถ้าปีนี้ขายดีเดี๋ยวผมจัด CO2 มาเชื่อมให้เลยครับ มักสีน้ำเงินบอกครับมักสีแดงบอกมักสีส้มบอกนะครับจัดให้ได้เบิด แต่ว่าโดยทั่วไปก็เฮ็ดแต่สีส้มนะครับถ้าเฮ็ดไว้นี่บ่ได้สั่ง สั่งก็ต้องถือช่วงที่ ผานเบิดสต็อกนะครับ คือสึกจังหวะที่เฮา กำลังเฮ็ดขึ้นมาตัวใหม่นะครับที่บ่มีสินค้าในสต็อกแล้ว ก็คือสิสั่งสีได้แต่ว่าถ้าเฮ็ด ผมได้เฮ็ดไว้แล้วเนาะมันก็ต้อง เป็นสีส้มละปกติผมก็ใส่สีส้มนะครับ แต่ว่าสีหยังก็ได้เบิดแหละครับ บ่ได้มีปัญหา สีแดงก็งามสีส้มก็งามนะครับแต่ว่าสีเหลืองนี่ผมบ่เฮ็ดว่ามันบ่งาม ฝากช่องเฮานะครับภูผา Channel นะครับ บ่ติดตามก็กดเบิ่งหลายๆรอบก็ได้นะครับอย่าข้ามโฆษณาผมเด้อ แต่ว่าคันตัวใดยาวหลายก็ข้ามแล้วเนาะ <laughs> ทนเบิ่งเนาะ นี่ครับตัวนี้ส่งบุญทลิกนะครับมื้ออื่น เรียบร้อย นะครับ อ่ะขอมุมกว้างนะ เอ๊ะมุมนี่สิสวยกว่าได้เพราะว่าพี่บอม มุมนี้ แต่มันสิย้อนแสงเนาะ
นี่แหละ
อ่ะนะครับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้นะครับเฮ็ดผานประกอบผานนะครับก็ มีประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวผมสิอาจจะถ่ายตอนไปส่งหรือบ่ถ่ายก็ได้นะครับเดี๋ยวเบิ่งก่อน มันสิยากบ่กับเวลามีพอบ่นะครับเวลากระชั้นชิดมันก็บ่มีอารมณ์ถ่ายนะบางเทื่อนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้ครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่ครับหน้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ